เรารู้สึกท้อแท้หรือไม่เมื่อคิดจะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ เรามักรู้สึกว่ายากเสียเหลือเกินที่ต้องก้าวต่อไป โดยเฉพาะเมื่อเจออุปสรรคมากมายที่เข้ามาทดสอบความตั้งใจเรา แต่รู้ไหม ความสำเร็จนั้นไม่ใช่เรื่องของการเดินทางที่รวดเร็ว แต่เป็นเรื่องของความมุ่งมั่นที่ไม่หยุดนิ่ง เราต้องเริ่มจากการลงมือทำแม้เป็นเพียงก้าวเล็กๆก็ตาม มันจะนำเราไปสู่เป้าหมายที่เราหมายมั่นอยู่ ลองนึกดูเหมือนการปีนภูเขา บางครั้งเราต้องหยุดพักเพื่อฟื้นฟู แต่สำคัญคือการไม่หยุดเดินไปข้างหน้า ความสำเร็จนั้นรอเราอยู่ที่ปลายทาง ถ้าเรายังคงเดินมั่นใจไม่ยอมหยุด เมื่อรู้สึกท้อหรือไม่มั่นใจ ให้หันกลับมามองว่าเราได้ทำอะไรไปบ้าง และอย่าลืมว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในวันนี้ จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในวันพรุ่งนี้ งั้นเรามาร่วมกันสู้ต่อไปเถอะนะ ความสำเร็จนั้นไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเราไม่ยอมแพ้ แล้วคุณล่ะ มีเรื่องไหนที่คุณตั้งใจจะทำให้สำเร็จในปีนี้ แชร์เรื่องราวของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ